สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab วันนี้จะมาสรุปยอดขายผลประกอบการของร้านเจี๊ยบค่ะ ร้านหลัก2ร้านก็คือ eBay กับ Etsy นะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะดูของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ยเจี๊ยบมีคลิปทำไปเมื่อก่อนหน้านี้ไปดูได้นะคะ วันนี้จะเป็นอันล่าสุดก็คือ 6 ถึง 10 มิถุนายนนะคะ เจี๊ยบก็จะบอกว่าขายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะมีขึ้นรูปให้ดูด้วย ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ แต่ละตัวราคาขายเท่าไหร่ แล้วกำไรประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือจะบอกด้วยว่าแต่ละตัวน่ะเจี๊ยบใช้เวลาในการขายมากน้อย หรือว่าช้าเร็วขนาดไหนนะคะ แล้วก็ตรงตอนจบท้ายคลิปเลยอ่ะเดี๋ยวจะมีใบสรุป สั้นๆง่ายๆให้เพื่อนๆดูจะได้เห็นว่าตัวเลขทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดไปเนี่ยสุดท้ายแล้วคือเงินเข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากยอดขายบน eBay ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกเป็นเงิน US ดอลลาร์ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนกลับไปเป็นเงินบาทให้ตอนจบท้ายตรงหน้าสรุปคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะก็จะเป็นเสื้อผู้ชายยี่ห้อ Polo Ralph Lauren นะคะ ตัวนี้ทำจาก 100% ไหม 100% Silk เป็นผ้าไหมนะคะ ตัวนี้เป็นงานเก่าด้วยทำที่ประเทศสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นงานวินเทจงานเก่านะคะ เดี๋ยวขอดูโพยประกอบ ก็ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่ที่ 3 เหรียญ เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 25 เหรียญ กำไรคือประมาณ 17 เหรียญนะคะ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เจี๊ยบรู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มมากก็คือว่าเจี๊ยบขายได้ภายใน 1 ชั่วโมงหลังจากที่ลงของไปค่ะ คือลงของปุ๊บเรียกว่าไม่ทันถึง 1 ชั่วโมงหรอก ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายคือกระบวนการจบปิดการขายก็คือหลังจากนั้นภายในไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ ก็เจี๊ยบมีคลิปอีกอันนึงทำไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดใครสนใจไปดูได้ เจี๊ยบจะบอกว่ารายละเอียดของเสื้อผ้าตัวนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ตัวถัดไปนะคะ เป็นเสื้อผู้ชายเหมือนกันแขนยาว อันนี้เป็นแนวใส่ทำงานนะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างจะมีคุณภาพนิดนึงตัวนี้ ยี่ห้อเนี่ยเจี๊ยบขออนุญาตไม่อ่านออกเสียง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวมันต้องเพี้ยนเยอะแน่เลย ก็เลยว่า เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ คำแรกคือยี่ห้อของเสื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะ เจี๊ยบจ่ายต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่ที่ 3 เหรียญ เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 25 เหรียญ กำไรก็คือประมาณ 17 เหรียญ ตัวนี้ใช้เวลาขายค่อนข้างนานค่ะ ประมาณ 1 ปีนะคะ นานเกินไป ตัวถัดไปเป็นเสื้อผู้หญิงค่ะ ยี่ห้อ Poetry นะคะ เป็นผ้าลินินเบาๆบางๆเบาๆบางๆ เหมาะกับหน้าร้อนมากนะคะ ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 20 เหรียญกับ 50 เซนต์ กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 40 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 11 วันค่ะ เร็วมาก ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นช่วงหน้าร้อนทางฝั่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเสื้อผ้าประมาณนี้เบาๆบางๆ ผ้าลินินนะคะ จะค่อนข้างขายดีนะคะ จะมีคลิปอีกแล้วก่อนหน้านี้ทำเอาไว้ บอกว่าช่วงนี้เสื้อผ้าประมาณไหนที่ขายดี ถ้าเกิดใครสนใจเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับประมาณนี้ค่ะ ผ้าลินินนะคะ ถัดไปเป็นเสื้อผู้หญิงเหมือนกันนะคะ ยี่ห้อ Secret Ocean ก็ตัวนี้เป็นผ้าลินินสีเขียวนะคะ ต้นทุนเย็บมา 3 เหรียญขายได้อยู่ที่ 20 เหรียญกับ 50 เซนต์กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 40 เซนต์ตัวนี้ใช้เวลาขายค่อนข้างนานค่ะ ประมาณ 10 เดือนนะคะ ถัดไป ผ้าลินินอีกแล้วค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าช่วงนี้ลินินขายดีจริงๆนะคะ เป็นผ้าลินินอีกแล้วยี่ห้อ Talbot นะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานอกจากเป็นผ้าลินินแล้วเนี่ย อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเป็นไซส์ค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ ไซส์ 2X ซึ่งค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ตัวนี้ ต้นทุนเย็บมา 3 เหรียญขายได้อยู่ที่ 30 เหรียญกำไรประมาณ 21 เหรียญ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่แค่ 1 เดือนค่ะ ถ้าจริงๆก็คือว่า 35 วันนะคะ ก็ประมาณ 1 เดือน ถือว่าเร็วมากอันนี้นะคะ ตัวถัดไปค่ะเป็นเสื้อผู้หญิงออกแนวแบบเป็นแจ็คเก็ตเบาๆบางๆค่ะ แล้วก็ลายจะเป็นดอกไม้ ซึ่งก็จะเหมาะกับหน้าช่วงนี้ค่ะ หน้าร้อนผ้าเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมาะกับอากาศนะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ Ted Baker ซึ่งจริงๆเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างราคา จริงๆมันจะแพงหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เจี๊ยบ ได้มานานแล้ว แล้วก็ขายไม่ออกสักทีนึง เจี๊ยบก็เลยพอลูกค้าต่อราคามาอยู่ที่ 20 เหรียญ แล้วต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญ เจี๊ยบก็เลยยอมขายค่ะ ไม่ช่วงนี้หยิ่งไม่ได้จริงค่ะ ยอดขายไม่ค่อยดีต้องไม่หยิ่งนะคะ ต้นทุนเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ต้นทุน 3 เหรียญขายได้ 20 เหรียญ กำไรประมาณ 13 เหรียญ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 7 เดือน ซึ่งเจี๊ยบรู้สึกว่ามันนานเกินไปแล้ว ถึงบอกว่าพอลูกค้าต่อราคามาก็เลยยอมขายค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นจิ๊กซอว์ค่ะนะ จิ๊กซอว์ตัวนี้ก็คือ 1,000 ชิ้นเป็นของใหม่ เจี๊ยบต้นทุนมาอยู่ที่ 8 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 22 เหรียญ กำไรประมาณไม่ได้เยอะมาก 9 เหรียญกับ 60 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 6 เดือน อันนี้ไม่ค่อยโอเคเนาะ กำไรน้อยแล้วเวลานานอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เอาเหอะ ออกไปได้ก็สบายใจละ <laughs> ถัดไปนะคะเป็นกระโปรงผ้ายีนส์ค่ะ ยี่ห้อเดนิม 1946 นะคะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาอะก็คือว่าไซส์ใหญ่ไซส์ 20 W ก็คือเป็น รอบเอวจากซ้ายไปขวาแล้วเนี่ยประมาณ ไม่ใช่ซ้ายไปขวารอบเอวค่ะ โดยประมาณอยู่ประมาณเกือบๆ 40 นิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะใหญ่ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 3 เหรียญขายได้อยู่ที่ 18 เหรียญกำไรประมาณ 11 เหรียญกับ 40 เซนต์นะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ไม่นานค่ะ แค่ประมาณ 1 เดือน ซึ่งสาเหตุหลักที่เจี๊ยบคิดว่าทำให้ขายได้ดีก็เป็นเพราะว่ามันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะ โดยมากเสื้อผ้าไซส์ใหญ่จากประสบการณ์เจี๊ยบแล้วเนี่ย เสื้อผ้าไซส์ใหญ่จะขายค่อนข้างที่จะดีนะคะ ขายออกเร็วนะคะ ถัดไปค่ะ ถัดไปเป็นตุ๊กตา สิงโตเนาะผมยุ่งนิดนึงอาจจะต้องจัดแต่งทรงผมหน่อย <laughs> ถ้าเกิดดูตรงตัวเขาเนี่ยตรงผ้าพันคอเขาจะใส่ผ้าพันคออยู่แล้วก็ผ้าพันคอจะเขียนว่า Ritz Carlton ซึ่งเป็นชื่อโรงแรมนะคะตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่ฮาวายค่ะมาซื้อไป ต้นทุนเจี๊ยบมา2เหรียญขายได้อยู่ที่21เหรียญกับ63เซนต์กำไรประมาณ15เหรียญกับ30เซนต์ค่ะ ซึ่งกำไรไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าระยะเวลาที่ใช้ในการขายเนี่ยเกือบเกือบ9เดือนค่ะซึ่งค่อนข้างจะนานสักนิดหนึ่งนะคะ ถัดไป เป็นเสื้อผู้หญิงค่ะยี่ห้อชิโก้นะคะตัวนี้ผ้าจะค่อนข้างเบาๆแล้วก็ไอ้ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นความแบบมีความพลิ้วๆอะค่ะใส่เหมาะกับหน้าร้อนอีกแล้วนะคะตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา3เหรียญขายได้อยู่ที่21เหรียญ50เซนต์กำไรประมาณ14เหรียญกับ20เซนต์ค่ะตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่แค่ประมาณเดือนเดียวเองนะคะ ถัดไปเป็นเสื้อผู้ชายค่ะผ้าลินินอีกแล้วตัวนี้ยี่ห้อ Flex นะคะ แบบค่อนข้างจะว่าออกแนวแบบคลาสสิกนะคะใส่ลำลองก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา3เหรียญขายได้อยู่ที่22เหรียญกำไรประมาณ14เหรียญกับ60เซนต์นะคะตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ประมาณเกือบเกือบ เดือนครึ่งค่ะนะคะก็ไม่ถึงกับนานมาก ถัดไปค่ะเป็นตุ๊กตายี่ห้อดิสนีย์นะคะตัวนี้เจี๊ยบหาข้อมูลมา ชื่อของ น้องก็คือว่าเป็นมิสพิกกี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยต้นทุนเจี๊ยบมา2เหรียญขายได้อยู่ที่20เหรียญกำไรประมาณ14เหรียญซึ่งก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดแต่ เจี๊ยบใช้เวลาขายอยู่เกือบเกือบ2ปีครึ่งค่ะคืออยู่มานานอยู่ด้วยกันมานานมากนะคะก็พอออกไปได้ก็ ดีใจนะคะ ถัดไป เป็นกางเกงผู้หญิงค่ะออกแนวผ้าจะคล้ายๆผ้ายีนนะคะแต่ว่าสีเขาจะแบบว่าสีส้มแบบปิดปาดมากนะคะตัวนี้ยี่ห้อ KB นะคะต้นทุนเจี๊ยบมา4เหรียญราคาขายคือ25เหรียญกำไรประมาณ16เหรียญค่ะซึ่งตัวนี้ ใช้เวลาขายอยู่2ปีค่ะนานมากนานเกินไปค่ะนะคะ ถัดไปเป็นกางเกงขาสั้นผ้าเป็นเนื้อยีนส์นะคะยี่ห้อ Roxy นะคะตัวนี้ ลวดลายเนี่ยเจี๊ยบว่าช่วยได้เยอะเลยเพราะว่ามันเป็นลายดอกไม้จะเหมาะกับหน้าร้อนนะคะแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นที่สั้นจริงๆคือสั้นมากอะค่ะ <laughs> ตัวนี้นะต้นทุนเจี๊ยบมา3เหรียญขายได้อยู่ที่16เหรียญกำไรประมาณ9เหรียญกับ80เซนต์นะคะตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ3เดือนกว่าๆเกือบ4เดือนนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสุดท้ายละบน eBay นะคะ เป็นกางเกงยีนส์ของผู้หญิงยี่ห้อ Tommy Hilfiger นะคะ ตัวนี้ keyword คือ Carpenter ซึ่งเป็นกางเกงแนวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าดูกระเป๋าอะค่ะ จะเห็นว่ากระเป๋ามีกระเป๋าข้างๆอะค่ะ จะเหมาะกับบางทีบางคนที่ทำงานแล้วแบบใส่พวกเครื่องมือพวกเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็อันนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 4 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 25 เหรียญกับ 95 เซนต์ กำไรเจี๊ยบอยู่ที่ประมาณ 16 เหรียญกับ 76 เซนต์ค่ะ แล้วที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ย เจี๊ยบใช้เวลาอยู่ 6 วันค่ะ ในการขาย <laughs> ดีใจมาก ถ้าเกิดแบบว่าเนี่ย 5-6 วัน 10 วัน ไม่เกินเดือนนึงอาจจะหน้าบานมากนะคะ ก็อันนี้คือทั้งหมดของ eBay นะคะ 15 รายการที่เจี๊ยบขายได้บน eBay ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ซึ่งส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าไม่เลวนะคะ พึงพอใจระดับหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู Etsy กันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Etsy นะคะ ซึ่งยอดขายเจี๊ยบบน Etsy อ่ะในช่วง 5-6 วันที่ผ่านมาไม่เยอะ แต่เจี๊ยบไม่บ่น เพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ยบน Etsy อ่ะจะค่อนข้างกำไรดีนะคะ ด้วยว่าจะขายพวกงานเก่างานสะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ได้มานั่งต่อเวลา นั่งต่อราคามากมาย ก็จะยอมซื้อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวนะคะ ตัวแรกเป็นหนังสือค่ะ ค่อนข้างจะเก่า เป็นหนังสือที่ห้องสมุดเอามาโละขายนะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่แค่ 50 เซนต์นะคะ เจี๊ยบขายได้อยู่ที่ 18 เหรียญกับ 94 เซนต์ กำไรเจี๊ยบอยู่ที่ประมาณ 14 เหรียญกับ 65 เซนต์นะคะ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ที่ประมาณ 8 เดือน บอกนิดนึงค่ะ คืองานหนังสือนะ จากประสบการณ์เจี๊ยบคือว่าหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการขายค่อนข้างจะนานนิดนึง แต่กำไรโดยมากจะดีค่ะ เพราะว่า คือเจี๊ยบขายหนังสือเก่าไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าบางคนเขาก็ตามหามานานแล้วแต่หาไม่เจอ แต่พอมาเจอของเราปุ๊บอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อไปโดยที่ราคาคือไม่ต่อเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็น เพราะว่า มันเป็นเรื่องของเวลานะคะ มันจะไม่ได้ขายออกเลยปุ๊บปั๊บเหมือนกับแบบ eBay อย่างนั้นนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นน้องลิงกอริลล่าค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ยี่ห้อเนี่ยเจี๊ยบจะออกเสียงว่าอะไรดีนะ แบนเพรสโตหรือเปล่านะคะ เป็นงานเก่าค่ะ ก็ตัวนี้ตัวไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆ แล้วก็ มีตรงหัวเขาอะค่ะ จะมีเป็นเชือกห้อยได้ด้วย ถ้าเกิดว่าจะไปห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่ที่ 50 เซนต์อีกแล้วนะคะ ราคาขายเจี๊ยบคือ 21 เหรียญกับ 56 เซนต์ กำไรประมาณ 16 เหรียญกับ 75 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ 9 เดือน ก็ถือว่านานค่ะ ค่อนข้างจะนาน แต่ว่ากำไรดีเจี๊ยบก็เลยว่าอ่ะหยวนๆ นะคะ ถัดไปค่ะ เป็นน้องหมีน่ารักมากๆ ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย แล้วก็มีเข็มกลัดด้วยค่ะ ดูตรงหน้าอกจะมีเข็มกลัดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นงานเก่านะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญ ราคาขายเจี๊ยบอยู่ที่ 56 เหรียญกับ 81 เซนต์นะคะ กำไรประมาณ 44 เหรียญกับ 45 เซนต์ ตัวนี้ เป็นงานที่ น่าจะเป็นงานของคนสะสมอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงป้ายเขานะ จะมีเขียนว่า เขามีชื่อนะ Bears from the past คือประมาณว่า หมีของอดีตอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ลูกค้าจ่ายค่าขนส่งแพงกว่าค่าของ แล้วพอเจี๊ยบขายไปปุ๊บ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ พอขายได้เรียบร้อยปุ๊บ ส่งของเรียบร้อยลูกค้าส่งข้อความมาบอกว่าตัวนี้เป็นงานเป็นหมีที่ลูกสาวเขาเนี่ยเคยมีตั้งแต่ตอนที่เด็กๆ แล้วก็วันดีคืนนี้ก็หายไป แบบทำหายอะค่ะ ก็ตามหามานานไม่เจอสักทีนึง แต่ว่าตัวนี้ของเจี๊ยบเนี่ยเป็นงานที่เหมือนกับตัวเก่าที่ลูกสาวเขามีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแบบตื่นเต้นมากที่หาเจอแล้วก็แบบเฝ้ารออย่างมีความหวังว่าเมื่อไหร่ของจะไปถึงนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องดีๆที่แบบเราก็รู้สึกดีที่เขามาเจอของที่เขาตามหามานานนะคะ แล้วเขาคงอยากได้มากจริงๆ เพราะอย่างที่บอกว่าค่าของ 56 เหรียญใช่ไหม ค่าส่งอะค่ะ มากกว่าค่าของ ถ้าเจ๊จำไม่ผิดประมาณ 75 เหรียญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ ยังไม่ได้บอกตัวนี้ จุดหนึ่งก็คือว่าใช้เวลาขายนานมาก ประมาณปีครึ่งค่ะนะคะ แต่ก็มันเป็นงานสะสมด้วยแหละ แล้วก็คือว่าจะตั้งราคาค่อนข้างจะแพง คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นงานที่น่าจะมีคนที่ต้องอยากได้จริงๆถึงจะยอมจ่ายนะคะ เจ๊ก็เลยตั้งราคาค่อนข้างจะแพง เพราะฉะนั้นใช้เวลานานก็คือมันก็สมเหตุสมผลนะคะ ถัดไปค่ะ ตัวสุดท้าย บน Etsy เป็นหนังสืออีกแล้ว หนังสือเกี่ยวกับเป็นนิยายเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเนาะ เกี่ยวกับชื่อเรื่องก็คือโชกุนนะคะ ตัวนี้ ต้นทุนมา 25 เซนต์ ขายได้อยู่ที่ 16 เหรียญ 87 เซนต์ กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 25 เซนต์ เจี๊ยบใช้เวลาขายอยู่ที่ประมาณ 4 เดือนค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้ Etsy ขายได้ทั้งหมดคือ 4 รายการ แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าสรุปกันค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นหน้าสรุปยอดขายของ eBay Etsy นะคะ ของเจี๊ยบที่พูดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยว อัตราแลกเปลี่ยนที่เจี๊ยบใช้อยู่ที่ 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 35 บาทนะคะ โดยประมาณ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ มันก็มีขึ้นมีลงอะค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สรุปสั้นๆก็คือว่าตั้งแต่ 6 ถึง 10 มิถุนายอดขาย 2 ร้านเจี๊ยบคือได้อยู่ที่ 19 รายการนะคะ ต้นทุนสินค้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะคะ ยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ 15,000 กับ 654 บาทนะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ 10,695 บาทนะคะกำไร profit ตรงนี้เป็นกำไรที่สุดท้ายเข้ากระเป๋าเจี๊ยบจริงๆที่จะบอกว่ามันประมาณเพราะว่าคือมันได้มาจากการที่จะเอายอดขายตั้งนะคะ ลบต้นทุนสินค้าแล้วก็ลบ ไอ้พวกจุกจิกอะค่ะเช่นว่าค่าธรรมเนียมที่เราต้องจ่ายให้กับทาง eBay กับ Etsy หรือว่าพวกค่าบางทีเจ๊ก็คิดค่าเสียเวลานิดหน่อยหรือว่าค่าวัสดุที่ใช้ในการ packing อะไรต่างๆพวกนี้ค่ะเนาะบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเจ๊ถึงบอกว่ามันเป็นกำไรโดยประมาณแต่อย่างไรก็ตามนี่แหละอยู่ประมาณ 10,000 กับ เกือบๆ700เนี่ยค่ะซึ่งส่วนตัวเจี๊ยบจะว่า5วันได้เงินประมาณนี้เข้ากระเป๋าไม่น่าเกลียดนะคะแล้วคราวนี้ช่วงนี้ตลาดก็ค่อนข้างจะเงียบด้วยความว่า ทางฝั่งอเมริกายุโรปพวกนี้จะเป็นแบบแนวจะเป็นช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงปิดเทอมพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กพาลูกหลานไปเที่ยวเล่นบางทีไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านนั่งช้อปปิ้งออนไลน์กันนะคะ ตลาดอาจจะเงียบนิดนึงแต่เราต้องไม่ยอมแพ้ค่ะแล้วก็ให้คิดไว้เสมอนะคะว่า มันมีคนที่เป็นเหมือนเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆไม่ได้เราคนเดียวที่ขายไม่ได้หรือว่ายอดขายต่ำมันต้องมีคนเป็นเหมือนเราเพราะว่าอันนี้คือตลาดเป็นเหมือนกันหมดนะคะมันก็มีบ้างแหละบางวันขายดีบางวันขายไม่ดีเราก็ต้องแบบต้องไม่ยอมแพ้นะคะก็ประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยมีคอมเมนต์ยังไงฝาก ทิ้งไว้ได้ค่ะเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ